สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกุมภ์นะคะ คนที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์จนถึง 14 มีนาคมนะคะ วันนี้เรามาทำนายดวงชะตา ราศีกุมภ์ใน 3 เดือนโค้งสุดท้ายนะคะ ตุลาพฤศจิกาธันวานะคะ ดวงการงานการเงินความรัก โดยภาพรวมของคุณเป็นอย่างไรนะคะ วันนี้มารับชมรับฟังไว้เป็นแนวทางนะคะ เป็นดวงโดยรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงนะคะ สิ่งไหนดีๆเก็บเอาไป สิ่งไหนที่ใช่ที่คุณฟังแล้วมันได้ประโยชน์กับตัวคุณ รับฟังแล้วนำไปแก้ไขนะคะ เราจะมาเริ่มต้นกันที่ ไพ่พรหมยานนะคะ ไพ่พรหมยาน 12 ใบ 12 ตำแหน่ง โดยภาพรวมของคุณนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องความรัก การงานแล้วก็การเงินนะคะ เพื่อบอกคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ เรามาเริ่มต้นกันที่ไพ่ใบแรกของคุณนะคะ วาสนาตัวตนของคุณในอีก 3 เดือนต่อจากนี้นะคะ คุณได้ไพ่ความไม่เที่ยง คุณเองหลายคนเป็นคนที่ยึดถือยึดมั่นในสิ่งที่ดีงาม แล้วชอบสร้างบุญสร้างกุศล มีในเรื่องการสวดมนต์ไหว้พระการขอพรหรือการปฏิบัติธรรมหรือการ สร้างบุญสร้างกุศลด้วยคำพูดการกระทำหรือสิ่งที่ดีงามมากยิ่งขึ้น เหมือนเป็นคนที่รู้ซึ้งถึงสัจธรรม รู้ซึ้งถึงสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่ นะคะ มีสติมากยิ่งขึ้น มีดวงดาวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง แล้วก็เป็นคนที่มี ความเข้าใจความรู้สึกความต้องการของคนอื่นนะคะ เป็นคนใจดีด้วย มีเมตตานะคะ ชาวราศีกุมภ์นะคะ แล้วก็ไพ่ใบนี้ พระศิวะนะคะ เป็นคนมีบารมี เป็นคนที่ จิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้อื่นนะคะ แล้วก็ หลายคนเป็นคนที่ ทำอะไรแล้วมักจะประสบความสำเร็จนะคะ เป็นคนที่มุ่งมั่นแล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความตั้งใจจริงๆ ชาวราศีกุมที่จริงแล้วคุณมีดวงดาวของคนที่เป็นในสายของนักบวชนักพจน์ด้วย ก็จะให้คุณกับตัวของคุณมากนะคะ เหมือนกับอีก 3 เดือนที่เหลือนี้คุณเข้าใจในทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเผชิญมาได้มากยิ่งขึ้น เติบโตในเรื่องจิตวิญญาณของคุณมากยิ่งขึ้นนะคะ มีเกณฑ์จะได้รับข่าวดีในเรื่องโอกาส ความโชคดีนะคะ เรื่องหน้าที่การงานโอกาสใหม่ๆในชีวิตของคุณ บางคนมีโชคมีลาภเรื่องการเงินนะคะ มีการเงินที่ดีนะคะ หรือมีโอกาสเรื่องการเงินเข้ามานะ หรือคนที่ช่วยอุปถัมภ์คุณในเรื่องหน้าที่การงานหรือเรื่องการเงินนะคะ ทรัพย์สินเงินทองของคุณก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่บางคนนะคะ หลักฐานบ้านเรือนบ้านช่องอาจจะมีในเรื่องภาระหนี้สินที่คุณต้องจัดสรรจัดการซึ่งยังไม่จบอาจจะมีในเรื่องนี้นะคะ บางคนอาจจะต้อง มีเรื่องการกู้หนี้ยืมสินหรือการใช้จ่ายเงินที่มันค่อนข้างจะจำกัดมากยิ่งขึ้น แต่คุณยังมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เงินเข้ามานะคะ มีเรื่อง ความไม่เข้าใจกันกับคนในครอบครัวโดยเฉพาะ ญาติ ผู้หลักผู้ใหญ่ของคุณนะคะ ในบ้านหรือว่าเป็นญาติพี่น้องหรือเป็นญาติห่างๆของคุณก็ได้ มีในเรื่องการเจ็บป่วย การทะเลาะวิวาทหรือในส่วนของคดีความที่คุณจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องหรือจัดสรรจัดการ ช่วยเหลือเขาก็ได้นะคะ บางคนอาจจะมีเรื่อง อุบัติเหตุนะคะ อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆหรือความเจ็บป่วยนะคะ ข่าวคราวของคนที่เป็นญาติพี่น้องของคุณนะคะทำให้คุณไม่สบายใจวิตกกังวลในส่วนนี้ก็ได้นะคะ บางคนมีการแปลสินทรัพย์นะคะ อะไรบางอย่างที่แลกมานะคะ อาจจะเป็นในส่วนนี้ที่ทำให้คุณได้เงินเข้ามานะคะ มีเกณฑ์ว่าถ้าคุณตั้งใจจะขายสินทรัพย์ หรือเปลี่ยนแปลงอะไรในช่วงนี้ก็มีโอกาสจะประสบความสำเร็จนะคะ เป็นไพ่โชคลาภนะคะ ไพ่พระแม่นางกวักนะคะ บางคนก็อาจจะเป็นลูกเต้าหรือบริวารในบ้านของคุณนะคะ ไม่สบายอ่อนๆแอดๆหรือมีเรื่องจะต้องเสียเงินก็ได้นะคะ ในส่วนนี้นะคะ ขุนแผนกับนางพิมพิลานะคะ จะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นระหว่างบุตรธิดาของคุณในช่วงนี้นะคะ เป็นคนที่อยู่ในช่วงวัยรุ่นนะคะ เป็นในช่วงที่มีความรักความสัมพันธ์ก็ให้ระวังสังเกตเขาไว้ด้วยนะคะ พยายามอย่าให้เขาทำในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องนะคะ หลายคนถ้าเป็นคนที่มีลูกน้องบริวารในช่วงนี้ก็อาจจะมีเรื่อง รักๆใคร่ๆเข้ามาสำหรับตัวเขานะคะ แล้วก็อาจ จะมีปัญหาทะเลาะวิวาท ในที่ทำงานหรือในบริษัทห้างร้านของคุณนะคะ หรือมีคดีความที่ทำให้คุณเข้าไปเกี่ยวข้องก็ได้นะคะกำลังรับพนักงานหน้าใหม่ๆเข้ามา ก็จะอยู่ในช่วงที่คุณจะต้องทดลองงาน แล้วตัวเขาเองอาจจะทำงานได้อย่างไม่เต็มที่นะคะ บางคนอาจจะมีลูกน้องที่ทำงานเฉพาะหน้าเฉพาะทางไม่ได้ทำจริงจังนะ ไม่ได้หนักแน่นในเรื่องของการทำงานให้คุณอย่างจริงจัง อาจจะทำไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณนี้มีเรื่องให้คุณต้องแก้ไขอยู่บ่อยครั้งนะคะ คือบางทีเขาอาจจะไม่ได้จริงจัง ไม่ได้ตั้งใจในส่วนนี้ เขาอาจจะไม่ได้ชอบงานนี้จริงๆ หรือว่าเป็นคนที่ทำงานหลายๆอย่าง แล้วไม่ได้รับผิดชอบในหน้าที่การงานเท่าที่ควรนะคะ ในส่วนของอุปสรรคของตัวคุณนะคะ ขงเบ้งใบนี้นะคะ เพื่อนๆมีความเชื่อมั่นในตัวของตัวเองมากชาว ราศีกุมภ์นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ฉลาดหลักแหลม ประกอบกับช่วงนี้คุณมีการเจริญสมาธิ มีการสวดมนต์มีการทำในส่วนนี้ด้วยนะคะ ทำให้คุณมีความคิดที่มันเป็นวิสัยทัศน์ที่ค่อนข้างดี มองการไกลเห็นอะไรทะลุปุโป่งนะคะ บางคนอาจจะเป็นคนที่มีเซนส์ก็ได้นะคะ คือคุณจะเชื่อมั่นในหลักการของตัวเองมากเกินไป เพื่อนๆต้องระวังในส่วนนี้ พยายามปรึกษาคนรอบข้างนะคะ คนที่ช่วยเหลือคุณได้บางที ความคิดการตัดสินใจของตัวเราเองมันอาจจะไม่ใช่ทางออกที่ดีที่สุด เพราะบางทีอาจจะต้องใช้ ทั้ง ความรู้ทั้งประสบการณ์นะคะ แล้วก็สถานการณ์ที่มันแตกต่างกันไปอาจจะทำให้คุณแก้ไข สถานการณ์ที่คุณเผชิญอยู่ไม่ได้เต็มที่นะคะ มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิด อย่างเช่นเรื่องการงานนะคะ เรื่องการงานนี้ค่อนข้างสำคัญให้คุณรับฟังคนรอบข้างนะคะ ก็จะเป็นผลดีสำหรับตัวคุณนะคะ บางทีคุณอาจจะเป็นคนที่มีทิฐิแล้วเป็นคนที่ไม่ยอมคนนะคะ เป็นคนที่เชื่อคนยากด้วยนะ คุณเชื่อมั่นในตัวของตัวเองมากนะคะ ความรักความสัมพันธ์นะคะ คุณได้หนุมานนะคะ เหมือนกับว่าคุณเป็นคนรักที่คุณเองนะคะ มีคนรักที่ค่อนข้างจะขี้หึงขี้หวงนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจด้วย บางทีเขาอาจจะแบบ อยากให้คุณทำอะไรให้ตัวเขานะคะ ในลักษณะที่อาจจะมีคำพูดมีการกระทำที่ คือคุณจำเป็นจะต้องทำจริงๆอะค่ะ ไม่งั้นอาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งนะ แล้วก็ตัวเขาเองเป็นคนที่อาจจะเจ้าชู้นิดๆนะคะ บางคนก็เจ้าชู้แบบนิ่งๆนะ แต่เขาเป็นคนที่รักใครรักจริง แล้วคนคนนี้เป็นคนที่รักครอบครัวมากๆนะ ถ้าคุณเป็นคนรักของเขาหรือคบกันอยู่หรือเพิ่งเจอกันหรือว่าเป็นคนในครอบครัวกันแล้วนะคะ เขารักแล้วก็เป็นห่วงมากๆ คนคนนี้น่ะจะไม่ยอมให้ใครมาทำอะไรคุณและคนในครอบครัวนะคะ เป็นคนที่ใช้ได้นะ เรามาดูในเรื่องของคนมีคู่ก่อนนะคะ ความรักความสัมพันธ์ 3 เดือนนับจากนี้ก่อนจะถึงสิ้นปีนะคะ ก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่มันมีเรื่องดีๆเข้ามา บางคนอาจจะมีเรื่องการ มั่นหมาย การแต่งงาน การมีบุตร หรือบางทีเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มันอิ่มตัว พร้อมที่จะ เผชิญสถานการณ์อะไรก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเลวร้ายหรือเรื่องอะไรที่คุณจะต้องแก้ไขร่วมกันเนี่ย คุณสามารถจะฝ่าฟันอุปสรรคไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ มีนิมิตหมายอันดีความรักอันเปี่ยมล้นนะคะ Ace of Cup ใบนี้นะ ตัดสินใจอย่างรวดเร็วว่าคุณจะแต่งงานหรือคุณจะ คบกันไปนะคะ ในลักษณะที่มั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะ มีอุปสรรคที่เกิดขึ้นระหว่างความรักหรือระหว่างคนในครอบครัวของคุณเอง คนรักของคุณและความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นตัวที่ทำให้คุณแก้ไขสถานการณ์ไปด้วยอย่างที่บอกถ้า ขงเบ้งตัวคุณเองยอมรับฟังความคิดของคนอื่นแล้วลดในเรื่องการเอาชนะลดในเรื่องอีโก้นะคะ คุณจะประสบความสำเร็จในการดำเนินชีวิตของคุณมากๆนะคะ ต่อไปในเรื่องอาการเจ็บป่วยของคุณพระแม่คงคานะเพื่อนๆอาจจะมีในเรื่อง โรคหวัดโรคภูมิแพ้หรืออาการป่วยเรื้อรังที่มันมาจากระบบเลือดนะคะ แล้วก็ระบบน้ำในร่างกาย หรือบางคนอาจจะเป็นไทรอยด์นะคะ เป็นโรคที่คุณจะต้องเฝ้าระวัง ถึงถ้าเพื่อนๆไม่เป็นนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของอาการปวดเกร็งกล้ามเนื้อ หรือการปวดเมื่อยจากการทำงานนะคะ การนั่งนานๆ หรือ ทำท่าหรือเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ทำงานในลักษณะที่มันเป็นท่าเดิมๆมาทำให้เส้นยึดอะไรประมาณนี้ แล้วเรื่องอุบัติเหตุอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็มองแล้วคุณร่างกายก็โอเคใช้ได้แข็งแรงนะคะ ความสุขของตัวคุณเองไม่ขนาดรามาสูรอยากจะบอกเพื่อนๆชาวราศีกุมว่า คุณเป็นคนที่ ชอบเอาชนะ คุณเป็นคนที่ไม่ยอมคนด้วย แล้วก็เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองมากนะคะ แล้วคุณดวงแข็งด้วย ตัวคุณเป็นคนที่ดวงแข็งมากๆนะ สิ่งไหนก็ตามที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นคู่แข่งในเรื่องการงานคู่แข่งหัวใจ หรืออะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นในชีวิตคุณเนี่ย คุณจะพยายามให้มันเป็นในทิศทางที่ดีที่สุด นะ ถ้าทำงานคุณก็จะต้องเป็นคนที่ประสบความสำเร็จที่สุด ถ้าเจอคนรักคุณก็จะเป็นคนที่เลือกอะไรที่มันดีที่สุดให้กับตัวเอง มันเหมือนความสุข ที่แท้จริงของตัวคุณเองอะ่ะ คุณควรจะปล่อยวางให้มากยิ่งขึ้นนะคะ บางที การที่เราต่อสู้ กับคู่แข่งนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะ มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดนะคะ ตัวคุณเองจะต้องเชื่อมั่นในตัวเองในความสำเร็จในสิ่งที่คุณมีในสิ่งที่คุณเป็นมากยิ่งขึ้น ไม่ใช่ว่าคุณจะไปต้องการในสิ่งที่คนอื่นเขามีในแบบของเขา แต่มันไม่ใช่ตัวคุณเอง มันอาจจะทำให้คุณไม่มีความสุข มันเหมือนกับเป็นการพยายามที่จะเอาชนะ มันเป็นการพยายามที่คุณจะ ต่อสู้กับบางสิ่งบางอย่างที่แท้ที่จริงแล้ว บทสรุปที่แท้จริงแล้วเนี่ย มันไม่ใช่สิ่งสำคัญสำหรับตัวคุณนะ คุณมีสิ่งที่ดีๆอยู่แล้วนะ สมมุตินะคะ กลัวคุณไม่เข้าใจนะ สมมุติว่าวันนี้คุณทำงานไปในส่วนนี้ที่รับผิดชอบเท่านี้ แต่คุณทำออกมาดีที่สุด แต่คู่แข่งของคุณหรือเพื่อนร่วมงานหรือคนอื่นที่ในลักษณะของ คู่แข่งคุณ เขาอาจจะทำได้มากกว่าคุณ แต่อาจจะทำได้ไม่ดีพอ แต่คุณก็ยอมไม่ได้ คุณรับไม่ได้แล้ว คุณจะรู้สึกเครียดหรือเป็นวิตกกังวลว่าเฮ้ยทำไมฉันถึงทำได้ไม่ดีกว่าเขา หรือบางทีเขามาพูดจาในลักษณะที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ เยาะเย้ยหรือถากถางคุณอะทำให้คุณรู้สึกแย่รู้สึกวิตกกังวลละ แต่ที่จริงเมื่อเวลาผ่านไปอะอีก2อาทิตย์หรืออีกอาทิตย์หนึ่งอะคุณเองอะเป็นคนที่ทำในส่วนนี้ทำงานส่วนนี้ได้ดีมากที่สุดมากกว่าคนคนนี้นะคะ คือคุณเครียดแล้วก็วิตกกังวลไปเอง บางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นตัวเราเองแล้วมันดีที่สุด นั่นเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุด เราอย่าพยายามในสิ่งที่ คนอื่นเขาทำในแบบตัวของเขา แล้วมันอาจจะไม่ได้ดีเท่ากับตัวคุณนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณปล่อยวางในสิ่งนี้ได้ ความสุขที่แท้จริงของคุณมันจะเกิดขึ้นจากตัวคุณเองนะ ถ้าคุณปล่อยวางในเรื่องทิฏฐิ แล้วก็การเอาชนะด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ท้าววิรูหกนะ ก็จะอยู่ในส่วนของ การงานของคุณนะคะ ท้าววิรูหกมีอุปสรรคเกิดขึ้นในเรื่องการงานนะ แต่มันเรื่องเล็กน้อยมากๆ แล้วไพ่การงานคุณได้ 6 เหรียญ The World แล้วก็ High Priestess นะ ช่วงนี้การงานต้องอาศัย Six Sense <laughs> ต้องอาศัยความสามารถทางจิตวิญญาณด้วย อะไรที่คุณ จะลงทุนหรือจะทำไปนะคะ ถ้าคุณมองแล้วว่ามันไม่ได้ มันไม่ใช่ มันเหมือนกับว่า ตัวเราทำลงไปแล้วมันอาจจะไม่ได้เท่ากับ partner ของเรา หรือไม่ได้เท่ากับที่เราตั้งเป้าหมายไว้ให้คุณชะลอไว้ก่อนนะคะ เพราะมันอาจจะเกิดอุปสรรคขึ้นบางทีไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดจริงๆนะคะ แล้วก็ บางทีนะเพื่อนราศีกุมคุณทำมากเหนื่อยมาก แต่ผลตอบแทนมันไม่ได้เท่า ที่คุณเหนื่อยไป นะคะ คุณอาจจะเป็นในลักษณะนี้ งานมีอุปสรรคเพียงเล็กน้อยไม่มีอะไรมากมายนะคะ ถ้าเริ่มต้นงานใหม่ก็เป็นงานใหม่ที่เป็นงานที่ดีมากๆนะคะ อาจจะเป็นการเริ่มต้นเบิกทางไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่า มันเป็นความสามารถเฉพาะตัวเฉพาะบุคคลไปได้ดีสำหรับตัวคุณนะคะ บางคนอาจจะก้าวไปสู่โลกออนไลน์ หรือทำในส่วนธุรกิจค้าขายแลกเปลี่ยน การศึกษาการเรียนรู้เพิ่มเติม หรือการ ลงทุนธุรกิจเกี่ยวกับความสวยงามนะคะ เกี่ยวกับเรื่อง สินค้าออนไลน์หรืออะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ บางทีการที่เราหยุดรอนิ่งๆเฉยๆมันก็อาจจะทำให้เรา ไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่คิดนะ มันเหมือนว่า The World นะคะ คือคุณจะต้องต่อสู้แล้วออกไปแบบหาความรู้หาเทคนิค หรือว่าหาแนวทางใหม่ๆ ที่ทำให้งานของคุณเจริญก้าวหน้านะคะ แล้วคุณเป็นคนที่มีความสามารถอยู่แล้ว คุณจะประสบความสำเร็จด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ พระโคนนทินะคะ ก็คือลาภยศชื่อเสียงความสำเร็จของตัวคุณเองบวกกับ ไพ่ของพระศิวะนะคะ อำนาจวาสนาบารมีนะคะ มาแน่นอนตัวคุณเองจะต้องปล่อยวางอย่างที่บอกก่อนนะคะ แล้วก็สิ่งต่อไปนี้ที่คุณกำลังเผชิญอยู่เหมือนกับ คุณอยู่ในสภาวะกดดันหลายคนอาจจะเป็นที่เฝ้ามองนะคะ หรือมีคนเฝ้ามอง มีคนสังเกตการตัวคุณนะ พ่อแม่พี่น้องญาติพี่น้องคนรอบข้างเพื่อนฝูงนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นเจ้านายตัวคุณเองว่าคุณจะสามารถพิสูจน์ตัวเองได้ไหมในความสำเร็จครั้งนี้นะคะ ถ้าคุณลดทิฐิตัวเองนะคะ ความดื้อรั้นความพยายามของคุณเนี่ยที่มีอยู่ทำให้คุณประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ บางคนเป็นคนที่มีชื่อเสียง มีคนให้การยอมรับนับถือนะคะ เคารพตัวคุณด้วยนะคะ ถ้าคุณทำงานในส่วนที่จะต้องพบเจอผู้คนหรืองานข้าราชการหรืองานยศถาบรรดาศักดิ์ที่มีตำแหน่งนะคะ ก็มาเป็นโอกาสที่คุณจะ สร้างชื่อเสียง สร้าง ภาพนะคะ ภาพลักษณ์ในสิ่งที่ดีให้คนเนี่ยเป็นที่รู้จักให้คนยอมรับในตัวของคุณนะคะ ความสำเร็จกำลังจะมาสำหรับตัวคุณนะคะ ในส่วนของการ เงินนะคะ บางคนนะคะมีโชคลาภฟุกๆหรือมีเรื่องการเงินที่ดีเข้ามาให้คุณสบายใจนะคะ แต่ว่ามันก็ยังเป็นค่าใช้จ่ายที่พอเหมาะพอควรกับ สิ่งที่คุณกำลังจะใช้พอดีนะคะ Five Wands 9ถ้วย แล้วก็ Seven of Wands นะคะ เพื่อนๆมีรายจ่ายที่ค่อนข้างเยอะนะ มองดูแล้วนะคะ ถึงแม้ได้มาเยอะในช่วงนี้ก็มี เรื่องให้เพื่อนจะต้องจัดสรรจัดการในหลายๆส่วนนะคะ มันจึงเป็นการเงินที่ 1 มันพอเหมาะกับที่คุณจะใช้จ่าย 2 ก็อาจจะเหลือจากในส่วนนี้แล้วมีเก็บนะคะ เพราะว่าเป็นไพ่9ถ้วยคือเงินเนี่ยมันมีใช้อย่างสบายอยู่ในช่วงนี้นะคะ บางคนก็เป็นการเงินที่มันพอกับที่เราจะใช้พอดีทำให้เราผ่านในสถานการณ์ช่วงนี้ไปได้ เผลอๆว่า ช่วงก่อนจะสิ้นปีนะคะ คุณอาจจะมีแนวทางมีโอกาสในการใช้เงินอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ที่เป็นการทำให้ชีวิตคุณ สมบูรณ์พูนสุขมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ การเงินก็ยังคงไปได้นะคะสำหรับชาวราศีกุมนะคะ บางทีจะเป็นการงานที่ทำให้ได้เงินในส่วนนี้มาเรื่อยๆ พอกับสถานการณ์ที่คุณจำเป็นต้องใช้นะคะเมื่อกี้นะคะ เมื่อกี้ไม่ได้พูดเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคนที่เป็นคนโสดนะคะ ขออภัยจริงๆนะคะ คนที่เป็นคนโสดนะคะ คนที่มีตัวเลือกคนคุยนะ คุณจะเจอคนในลักษณะประมาณนี้อย่างที่บอกนะคะ อาจจะเป็นคนเจ้าชู้เงียบๆนิ่งๆ เผลอไม่ได้เลยนะคะ มีลักษณะของการพูดจาเอะอะผงผางนะคะ แต่เป็นคนที่ถ้ารักใครแล้วรักจริงนะคะ เป็นคนที่ดูแลปกป้องขี้หึงนะคะ ชอบแบบให้เอาใจแล้วก็ชอบให้ใส่ใจนะคะ ค่อนข้างห่วงคุณด้วยคนในลักษณะนี้นะคะ แต่ว่าเขามีความรักความสัมพันธ์ในลักษณะที่ค่อนข้างดีกับตัวคุณ อันนี้มันอยู่ที่ ตัวคุณจะตัดสินใจนะคะ ว่าจะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ แล้วมองว่าตัวคุณเองก็ชอบคนในลักษณะนี้ แม้ว่าสถานการณ์นี้นะคะ ตัวคุณและตัวเขาอยู่ในลักษณะตัวเลือกหรือเป็นรักสามเศร้าก็ได้นะ หลายๆคนนะคะ เป็นคนที่พยายาม จะฟันฝ่าอุปสรรคในเรื่องความรักความสัมพันธ์ทางคุณและตัวเขาให้ไปในทิศทางที่ดีขึ้น แล้วก็เป็นเช่นนั้นนะคะ เป็นความรักที่เปี่ยมล้นนะคะ ต่างฝ่ายต่างเข้าใจ ต่างฝ่ายต่างรักกันนะคะ อาจจะมีความสุขความสัมพันธ์มีการพัฒนามากยิ่งขึ้นสำหรับชาวราศีกุมใน 3 เดือนนี้ ความรักของคนโสด หรือว่าคนที่มีตัวเลือกคนคุยนะคะ ต้องขออภัยจริงๆ เมื่อกี้พูดเฉพาะคนที่มีคู่นะคะ แม่หมอนี่ไม่ไหวแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ